สาธารณสุขชี้ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 14 วัน แต่ก็ยังเสี่ยง ถ้าปลอดภัยต้องต่อเนื่อง 28-30 วัน บราซิลประกาศไม่เผยตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตสะสมจากโควิด -19 โดยไม่สนใจต่อเสียงวิจารณ์ว่าพยายามปิดบังตัวเลขที่แท้จริง สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนจันทร์ที่ 8 มิถุนายน 2563 กับดิฉันสุชาดานิ่มนวล อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะคะ เข้าไปที่แฟนเพจ TV5 HD1 ค่ะ วันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เพิ่มขึ้นมา 7 รายนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ ส่วนตัวเลขการติดเชื้อในประเทศถือว่าเป็นศูนย์ต่อเนื่องมา 14 วันแล้วนะคะ เป็นสัญญาณที่ดี แต่ข้อมูลของทางสาธารณสุขระบุว่ายังวางใจไม่ได้ ยังกาดตกไม่ได้นะคะ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดการระบาดซ้ำในระลอกที่ 2 ด้วย เดี๋ยวช่วงการคลายล็อกเฟสที่ 4 นั้นจะยิ่งมีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้น ช่วงจับประเด็นเป็นกระแสนะคะ เราจะพูดคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมควบคุมโรคจะมาอธิบายให้เห็นภาพว่ามีความเสี่ยงอย่างไรบ้าง วันนี้เราไปดูข้อมูลในภาพรวมกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะการแถลงของศูนย์โควิด -19 ค่ะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 7 รายนะคะ 7 รายนี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แล้วก็เข้าสู่สถานที่กักตัวของรัฐหรือว่า State Quarantine นะคะ มาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 4 ราย ปากีสถาน 2 ราย แล้วก็มาจากสหรัฐอเมริกา 1 รายค่ะ มีกลุ่มที่หายป่วยแล้ว 2,973 คน มีผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมด 3,119 คนนะคะ และยอดการเสียชีวิตเนี่ยยังคงที่อยู่ที่ 58 คนค่ะ ส่วนกลุ่มคนไทยที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะมีประเด็นที่บางคนเนี่ยเข้ามาแล้วการตรวจหาเชื้อครั้งที่ 1 ไม่พบเชื้อโควิด -19 ต้องไปตรวจซ้ำในครั้งที่ 2 ถึงจะพบว่ามีการติดเชื้อ แต่ข้อมูลทางการแพทย์ยืนยันเมื่อคนกลุ่มนี้เนี่ยพ้นระยะการฟักตัว 14 วันไปแล้ว เขาสามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ โดยที่ไม่ได้มีความเสี่ยงจะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นที่อยู่ใกล้ชิดต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลถัดไปนะคะ จะเห็นได้ว่ามีตัวเลขคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีผู้ที่ลงทะเบียนไว้ 269 คนค่ะ เดินทางเข้ามาทั้งหมด 197 คนนะคะ ก็มาจากที่มาเลเซียค่อนข้างเยอะหน่อยค่ะ 171 คนนะคะ มีผู้ที่ลงทะเบียนเดินทางเข้ามา 167 คนค่ะแล้วก็ทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามาจากที่ลาวอีก 21 คน มาจากที่กัมพูชาอีก 5 คนค่ะ ทางศบคเนี่ยได้นำข้อมูลการเดินทางเหล่านี้เนี่ยมาวิเคราะห์แนวโน้มการติดตามตัวผู้ที่เข้าข่ายจะติดเชื้อโควิด -19 ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูข้อมูลถัดไปจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ เป็นตัวเลขของคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้เป็นข้อมูลของคนที่พอเข้ามาแล้วก็ต้องมากักตัวอยู่ในสถานที่กักตัวของภาครัฐตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนถึง 7 มิถุนายนค่ะดูกลุ่มนี้ก่อนนะคะผู้ที่เข้ามากักตัวสะสมนะคะปัจจุบันอยู่ที่ 34,965 รายค่ะกลับบ้านได้แล้ว 25,101 รายค่ะเราถอยออกมาดูช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยตรงเส้นสีน้ำเงินสีแดงๆเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามีผู้กักตัวค่อนข้างจะเยอะเมื่อเทียบกับเดือนอื่นนะคะอยู่ที่ 9,864 รายนะคะแล้วก็กลุ่มนี้ค่ะพบการติดเชื้อทั้งหมด182 รายนะคะดูจากประเทศที่มีการเดินทางกลับมาสูงที่สุดนะคะไล่มา 3 อันดับแรกตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 ยังเป็นที่มาเลเซียนะคะมี 15,957 รายอินเดีย 2,445 รายสหรัฐ 2,229 รายจริงๆแล้วทั้งอินเดียและสหรัฐเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ยังน่าห่วงเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศของเขายังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราไปดูภาพรวมในต่างประเทศกันบ้างดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขโดยรวมนะคะพุ่งไปมากกว่า 7 ล้านคนแล้วค่ะที่น่าเป็นห่วงก็คือสหรัฐอเมริกาเพราะมีเหตุการณ์ประท้วงอยู่นะคะ ไปดูตัวเลขวันนี้กันนะคะยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกโดยรวมเนี่ยอยู่ที่มากกว่า7 ล้าน1แสนคนเสียชีวิตมากกว่า 406,000 คนค่ะรักษาหายแล้วมากกว่า 3,468,000 คนสหรัฐยังคงรั้งอันดับที่ 1 นะคะมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 2 ล้านคนเสียชีวิตมากกว่า 112,000 คนค่ะเป็นประเด็นที่ท้าทายมากๆไปดูทางฝั่งของลาตินอเมริกานะคะบราซิลก็ยังสูงอยู่ 691,000 คนเสียชีวิตมากกว่า 37,000 คนค่ะสเปนนะคะมีผู้ติดเชื้อ 288,000 คนเสียชีวิตมากกว่า 27,000 คนค่ะวันนี้ขยับมาดูที่นิวซีแลนด์นะคะดูเหมือนสถานการณ์อาจจะดีขึ้นเล็กน้อยนะคะมีการติดเชื้อ 1,504 คนเสียชีวิตคงที่ 22 คนค่ะ ตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังเจอประเด็นที่ท้าทายมากๆเพราะมีการประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนายจอร์จฟลอยด์ที่ตกเป็นเหยื่อของตำรวจผิวขาวนะคะแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ประท้วงเนี่ยแหละที่ทำให้สาธารณสุขในประเทศทำงานได้ยากมากขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าจากภาพมีคนมาชุมนุมกันตามเมืองต่างๆในสหรัฐมากนะคะเนื่องจากว่าเขาต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนายจอร์จฟลอยด์ค่ะก็กลายเป็นว่าเพิ่มปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขและทางการในแต่มลรัฐที่จะรับมือโควิด -19 มากขึ้นไปอีกเพราะว่ายากต่อการที่จะไปติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดที่หลายมลรัฐเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเร่งตรวจหาเชื้อให้ได้และสัปดาห์ไม่ต่ำกว่า 6 ล้านคนค่ะ ส่วนที่บราซิลนะคะ ตอนนี้ได้ประกาศยุติการเปิดเผยตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตสะสมจากโควิด -19 ค่ะ แต่ว่าทางการไม่ได้สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์เลย ว่าพยายามที่จะปิดบังตัวเลขที่แท้จริงหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขของบราซิลบอกว่า ตัวเลขที่ทางการเปิดเผยมีการบิดเบือนทำให้ยากที่จะเข้าถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดที่แท้จริงได้ ตอนนี้บราซิลมียอดผู้ติดเชื้อสะสมมากเป็นอันดับที่ 2 ของโลก รองลงมาจากสหรัฐค่ะ ช่วงหน้าจับประเด็นร้อนทั่วไทยนะคะ จะพาคุณผู้ชมลงไปสำรวจ พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่ตอนนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่า ไม่มีการปฏิบัติตามเว้นระยะห่างทางสังคมเลยติดตามช่วงหน้าค่ะ จับประเด็นร้อนทั่วไทยช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะคะ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีคนไทยไปท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจำนวนมากค่ะอย่างที่ภูทับเบิกนะคะ ในพื้นที่ภาคเหนือก็มีคนไปเที่ยวกันเยอะ แต่ปรากฏว่าไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค ติดตามจากผู้สื่อข่าวค่ะ
ครับหลังมาตรการคลายล็อกในระยะที่ 3 นะครับก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือดำเนินชีวิตประจำวันผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ส่วนราชการต่างๆก็ขยายการให้บริการ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดครับ บรรยากาศการเปิดให้บริการต่อใบขับขี่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล และรถสาธารณะวันแรกที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรก็เป็นไปด้วยความคึกคัก มีประชาชนในพื้นที่ 12 อำเภอที่ใบขับขี่หมดอายุ ต่างตื่นตัวเดินทางมารอทำใบอนุญาตขับขี่ฉบับใหม่ ตั้งแต่ก่อนเวลาเปิดทำการ ทั้งนี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรได้กำหนดขั้นตอนการให้บริการต่อใบอนุญาตขับขี่ให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ในรูปแบบการให้บริการแบบ New Normal โดยให้สิทธิ์แก่ประชาชนที่จองคิวและอบรมผ่านแอปพลิเคชันไว้ก่อนหน้านี้ ได้สิทธิ์ในการดำเนินการก่อน โดยจำกัดจำนวนประชาชนที่มารับบริการไม่เกิน 120 คนต่อวัน หรือรอบละไม่เกิน 20 คน เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดของจำนวนประชาชน และเป็นการเว้นระยะห่าง โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทำการตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกายประชาชน ก่อนอนุญาตให้เข้าไปทำธุรกรรม ภายในสำนักงานขนส่งอย่างเคร่งครัดและเข้มงวด เช่นเดียวกับที่จังหวัดเพชรบูรณ์หลังมีการคลายล็อกผ่อนปลนในภาคของการท่องเที่ยวและโรงแรมที่พักทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวพักแรมในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างที่ภูทับเบิกอำเภอลมเก่าเพื่อชมความงดงามของธรรมชาติในช่วงฤดูฝนบนยอดภูทับเบิกกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดเดินทางไปท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษจนทำให้พื้นที่แลนด์มาร์คบางจุดอย่างผาหัวสิงและทุ่งกะหล่ำปลีมีนักท่องเที่ยวรวมตัวกันค่อนข้างแออัดที่สำคัญกว่า90%ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยไม่เว้นระยะห่างซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมหารือกับผู้ประกอบการโรงแรมที่พักรีสอร์ทต่างๆเพื่อควบคุมให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มงวดตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ส่วนภาพรวมในพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ทุกจังหวัดยังตั้งการป้องกันได้เข้มแข็งไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่แต่กลับพบประชาชนไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคเพิ่มมากขึ้นทีมข่าวภูมิภาคศูนย์ข่าวภาคเหนือททบ 5 รายงาน
ไปกันที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตำบลโป่งนกจังหวัดชัยภูมิค่ะ เกิดความวิตกขึ้นเมื่อทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ได้นำเยื่อบุโพรงจมูกของชาวบ้านในพื้นที่กว่า 500 คนไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ผลจะออกมาเป็นอย่างไรติดตามจากผู้สื่อข่าวค่ะ
การตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 กลุ่มเสี่ยงที่ชัยภูมิก็มีผลการตรวจออกมาแล้วนะครับขณะเดียวกันแม้จะมีการผ่อนปลนระยะที่ 3 แล้วก็ตามแต่ทุกคนจะต้องไม่ประมาท ถึงแม้ว่าสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยจะมีผลการควบคุมโรคเป็นที่น่าพอใจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้ยังคงยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 58 รายแต่หลายภาคส่วนยังคงดำเนินมาตรการเข้มในการป้องกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับความกังวลของชาวบ้านโป่งขุนเพชรตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิทั้งหมดกว่า 500 คนซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่หลังมีชาวเยอรมันซึ่งเป็นบุตรเขยเดินทางมาเยี่ยมบ้านและพักผ่อนต่อมาพบว่ามีเชื้อไวรัสโควิด -19 และต้องเก็บตัวอย่างเยื่อบุโพรงจมูกผู้ใกล้ชิดจำนวน 500 คนส่งตรวจหาเชื้อที่ห้องแลบโรงพยาบาลชัยภูมิเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา จนถึงวันนี้นายแพทย์วชิระบทพิบูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิก็ได้ออกมายืนยันผลการตรวจเป็นลบคือไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่างใดแต่ขอให้ประชาชนอย่าได้ประมาทให้ปฏิบัติตัวตามมาตรการตามที่ทางการกำหนดเพื่อป้องกันการระบาดของโรคอย่างเคร่งครัด และหลังจากที่มีมาตรการผ่อนคลายระยะที่ 3 เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ทำให้หลายกิจการกิจกรรมต่างก็ดำเนินการและมีความคึกคักอย่างการนวดเพื่อสุขภาพซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจการที่ได้รับการผ่อนคลายและเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบร้านนวดในจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากเปิดให้บริการในสัปดาห์ที่ 2 พบว่าผู้ที่มาใช้บริการก่อนเข้าร้านต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิทำความสะอาดด้วยเจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อบันทึกชื่อสกุลพร้อมหมายเลขโทรศัพท์และสถานที่ใช้บริการก็มีการทำความสะอาดทุกชั่วโมงรวมไปถึงห้องนวดด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเข้มงวด และจนถึงขณะนี้ในพื้นที่ 20 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ และไม่มีผู้ป่วยพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแม้แต่รายเดียว ทีมข่าวภูมิภาคททบ 5 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รายงาน
วันนี้เป็นวันทะเลโลกนะคะ แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลในพื้นที่ภาคใต้ก็ประเดิมเปิดหาดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปท่องเที่ยวกัน แต่ว่าจะสามารถปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคได้มากน้อยแค่ไหนติดตามจากผู้สื่อข่าวค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวหาดสมิลาค่ะแหล่งท่องเที่ยวเลื่องชื่อของจังหวัดสงขลานะคะซึ่งเพิ่งจะเปิดรับนักท่องเที่ยวตามมาตรการคลายล็อกระยะที่3นะคะเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ แม้จะเปิดหาดให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนหลังจากที่ปิดมายาวนานกว่า 2 เดือน แต่ที่นี่ยังคงคุมเข้มมาตรการสกัดกั้นโควิด -19 โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ ผู้ประกอบการต่างดีใจที่ชายหาดกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง ซึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหลังซบเซามานาน
พอหลังจากเปิดหาดแล้วก็เศรษฐกิจก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันมาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นครับ ก็หวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นตลอดครับตลอดไปเรื่อยๆครับผม
ส่วนชายหาดภูเก็ตแหล่งท่องเที่ยวเลื่องชื่อในฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งจะเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันพรุ่งนี้ตามมาตรการคลายล็อก มีการเตรียมพร้อมจัดระเบียบชายหาด แต่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวไม่มากนักค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูมรสุม ขณะที่มาตรการคลายล็อกการเดินทางจังหวัดกระบี่และภูเก็ตเริ่มเปิดเดินเรือเฟอร์รี่ไปยังเกาะแก่งต่างๆแล้ว เพื่อนำนักท่องเที่ยวและแรงงานที่ตกค้างกลับขึ้นฝั่งเช่นเดียวกับการเปิดเดินรถที่เมืองชายแดนใต้สุดสยามอำเภอเบตงจังหวัดยะลา วันนี้เปิดเดินรถตู้ออกจากเมืองเป็นวันแรกภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม หลังปิดเมืองยาวนานกว่า 2 เดือนค่ะ สำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ล่าสุดวันนี้ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ โดยมียอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 743 ราย เสียชีวิต 12 ราย ทีมข่าวภูมิภาค ศูนย์ข่าวภาคใต้ททบ 5 รายงานค่ะ
ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดนะคะ กระทรวงสาธารณสุขยังเป็นห่วงกลุ่มคนที่ไม่แสดงอาการแต่อยู่ในพื้นที่ชุมชนค่ะ หลังจากคลายล็อกเฟสที่ 4 แล้วจะสามารถควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศให้เป็นศูนย์ได้ต่อเนื่องหรือไม่ วิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้จับประเด็นเป็นกระแสนะคะ ยังมีรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ แต่ว่าเป็นกลุ่มของคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็มาอยู่ในสถานกักตัวนะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่แสดงอาการด้วยค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นห่วงว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ยังนิ่งนอนใจไม่ได้คำถามคือว่า แล้วคนที่ไม่แสดงอาการถ้าไปอยู่ในพื้นที่ชุมชนเขามีโอกาสที่จะไปแพร่กระจายเชื้อในพื้นที่ของชุมชนได้หรือไม่นะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณหมออนุพงศ์สุจริยกุลนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมควบคุมโรคอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังด้วยครับ
คุณ หมอคะผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังเป็นคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ไม่แสดงอาการ กลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อครับ ปกติแล้วคนตอนนี้เนี่ยนโยบายของเราก็คือว่าคนที่มาจากต่างประเทศทุกคนเนี่ย ต้องเอาเข้ากักตัวที่ state quarantine นะครับ
ค่ะ
เป็นเวลา 14 วัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าทุกคนที่เดินทางเข้ามา เข้าถึงเหยียบแผ่นดินไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะต้องรับการตรวจเบื้องต้นถ้าหากว่าอุณหภูมิ ไม่สูงเกิน 37.3 องศาเนี่ย
ค่ะ
นะพวกนี้ก็ถือว่าไม่มีอาการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าอุณหภูมิสูงกว่าสูงเกินนะครับ แล้วก็จะถูกคัดออกไปเพื่อที่จะพูดคุยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกลุ่มที่มีอาการไข้เขาก็เป็นกลุ่มถ้าเราสงสัยก็เรียกว่าเป็นกลุ่ม PUI ก็คือจะต้องมีการ ซักประวัติตรวจเชื้อไปนะครับ
ค่ะ
เป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการ วันที่มาถึงสนามบินเนี่ยนะครับ พวกเหล่านี้ก็ต้องเข้าไปอยู่ใน state quarantine
ค่ะ
ซึ่งวัน เมื่อเข้าไปอยู่ใน state quarantine เนี่ยเราก็มีแนวทางก็คือ ระหว่างวันที่3 4 5แต่เป็นวันใดวันหนึ่งที่เราสะดวกเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็จะเจาะ ตรวจเชื้อครั้งที่หนึ่ง นะ เพราะถ้าตรวจเชื้อครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ใครเป็นบวกนะเราก็เอาเข้ารักษา
ค่ะ ค่ะ
หรือระหว่างนี้ ใครที่อยู่ในสถานที่กักกันเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีอาการไข้ไม่สบายมีอาการนะเราก็ตรวจเลย
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเป็นบวกมีเชื้อบวกเนี่ยนะครับก็รักษาแบบผู้ป่วย นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ครั้งที่สองที่เราเป็นแนวทางการ ดูแลของเราก็คือ ช่วงวันที่11 10 12หรือ13แล้วแต่สะดวกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่า ตรวจแล้วเนี่ยนะครับ ผลก็จะกลับมา น่าจะคือก่อนวันที่14หรือวันที่14ก็จะได้ผลเชื้อแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผลลบ ก็แปลว่าเขาอยู่ตั้งแต่อยู่เข้ามาถึงประเทศไทยจนกระทั่งถึงครบกำหนด14วันก็คือในระยะ14วันตรงนี้
ค่ะ
ไม่มีเชื้อด้วยไม่มีอาการด้วยก็ถือว่า
ค่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรนะ
ค่ะ
ก็คือคนปกติ นะครับแต่ถ้าหากว่า
ค่ะ
ช่วงวันที่ครั้งตรวจครั้งที่2นั้นเนี่ย ปรากฏว่า จากเดิมครั้งที่1ไม่มีเชื้อ แล้วไม่มีอาการ เรามาวันที่11
ค่ะ
12 13เนี่ยปรากฏว่าตรวจเจอเชื้อไม่มีอาการเราก็ถือว่าเขาเป็นผู้ป่วย
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ป่วยก็เอาไปรักษา ก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาล14วัน
ค่ะ
นะ เพราะนั้นเนี่ยในรายที่ไม่มีอาการ นะพอผลกลับมาเนี่ยนะครับ วันที่15เราจะให้กลับไปกลับบ้านเพราะว่าถือว่าเขาไม่มีเชื้อโรคเลยตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลอดภัยครับเขาไม่ได้พาเชื้อให้ใครนะ
ค่ะ
กลุ่มที่ ไม่มีอาการแต่เจอเชื้อเราเข้าโรงพยาบาลก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล14วัน ตามแนวทางการรักษาพยาบาล
ค่ะค่ะ
นะ ครับเพราะนั้นก็
ค่ะถ้าอย่างนั้นหมายความว่าพอพ้น14วันไปแล้วแล้วตรวจหาเชื้อไม่เจอแปลว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ได้มีโอกาสจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นแล้วใช่ไหมคะ
นะ เพราะเขาไม่มีเชื้อโรคในตัวไงเขาก็เลยไม่มีใช่ไหมเพราะว่าระยะพักตัวของโรคเนี่ยนะฮะในโควิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วมันเกิดขึ้นช่วงเวลาที่ 5.7 วัน
ค่ะ
ก็คือ ก่อนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 5.7 แต่ว่าถามว่าส่วนใหญ่มามีไข้ มีอาการไม่มีอาการเมื่อไหร่ก็ประมาณวันที่3ถึงวันที่7นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยไม่ได้แปลกใจก็คือว่าถ้าหากว่าอยู่ไปสักพักหนึ่งใช่มีบางคนเนี่ยอาจจะมาป่วยเอาหรือมีอาการหรือมา
ค่ะ
ตรวจเจอเชื้อแถวๆวันที่11ก็ได้ไม่เกินวันที่14 ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าตรวจแล้วเชื้อไม่มี เนี่ยต้นเราตรวจทั้งสองครั้งครั้งที่1ไม่มีเชื้อครั้งที่2ไม่มีเชื้อคนนี้ไม่มีเชื้อโรคเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นกลับไปชุมชนก็ปลอดภัย ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนนี้ ตรวจครั้งแรกไม่มีเชื้อมาวันที่ช่วงวัน11 12มีเชื้อ คนนี้ก็ถูกเอาเข้ารักษาที่โรงพยาบาล14วัน เพราะ14วันรักษาแบบเขามีเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็เขาก่อนที่เขาจะออกไป หลังจากเข้าไปอยู่14วันที่โรงพยาบาลนะ เขายังต้อง ถูกคุณหมอแนะนำเพราะว่าเป็นผู้ป่วยนี่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
มีเชื้อโรค เขาต้อง
ค่ะ
เขาต้องดูแลตัวเองอีก14วันเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นเนี่ยก็จะน้อยมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอทีนี้ลงไปดูกลุ่มที่อยู่ในชุมชนนะคะที่เราใช้ชีวิตกันตามปกติเนี่ยจะคลายล็อกในเฟสที่4แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเจอคนในชุมชนแล้วไม่แสดงอาการเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ยังเป็นไปได้อยู่ในกรณีที่ว่าอย่างวันนี้เราถึงการติดเชื้อในประเทศเนี่ยเราเป็นศูนย์ติดต่อกันมา14วันแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่ ยังเป็นไปได้ก็คือว่ามันอาจจะยังมีคนที่ไม่มีอาการ อาจจะติดเชื้อด้วยในชุมชนนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นโควิดนะอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นไข้หวัดธรรมดา แล้วก็อาการไม่มากเขาไม่มาโรงพยาบาลเพื่อตรวจยืนยัน
ค่ะ
เพราะไม่ได้รับการตรวจเชื้อก็อาจจะแพร่จากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งได้ในชุมชน นะครับ เพราะฉะนั้น14
ค่ะ
วันยังไม่ใช่ตัวเลขที่ปลอดภัยเป็นตัวเลขที่อุ่นใจมากกว่านะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าหากว่าบอกว่า โรคนี้เคยเกิดระบาดแล้วเมื่อไหร่ล่ะเรียกว่าปลอดโรค
ค่ะ
ปลอดโรคก็ยังต้องถือเวลา2เท่าของระยะฟักตัวก็คือ2 คูณ
ค่ะ
14ก็คือ28นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ประเทศไทยเอาก็จริงเนี่ยเราควรที่จะบอกว่า เราปลอดภัย ที่ปลายเดือนมิถุนาย
ค่ะ
นนะอันนี้เรียกว่าปลอดภัยนะครับเหมือนอย่างกรณีต่างประเทศเวียดนามนี้เป็นต้น
ค่ะ
เขาปลอดเชื้อมาตั้ง55วันเขาถึง จะให้แข่งฟุตบอลไง <laughs> ใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะงั้นแสดงว่าในเฟส4เนี่ยคงจะต้องทบทวนกันให้ดีๆใช่ไหมคะว่ากิจการไหนที่มีความเสี่ยงก็ยังไม่ควรจะกลับมาเปิดเวลานี้
อ๋อกิจการในเขตเฟส 4ในระยะที่4เป็นกิจการที่เสี่ยงสูงและเสี่ยงปานกลางถึงสูงถึงสูงมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางกิจการเนี่ยพูดตรงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าเราพร้อมไหม เหมือนอย่างตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยกิจการนี้เนี่ยมันอยู่
ค่ะ
รวมอยู่ในกลุ่มเดียวกับโรงเรียนเลยอะ
ค่ะ
โรงเรียนกับผับบาร์นี่มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ที่จริงก็ถูกท้าทายเหมือนกันว่าเอ้ยเอาโรงเรียนมาเปิดในช่วงระยะเฟส
อ๋อค่ะ
3แต่ว่า มันก็ทำไม่ได้มันก็มา
ค่ะค่ะ
อยู่ตรงระยะเฟส 4
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรอดูทั้งหมดละว่าอะไรที่เปิดเพิ่มได้อะไรที่ อาจจะไม่ได้เปิดในระยะนี้นี่นะครับ
ค่ะ
อาจจะขอให้เปิดในระยะถัดไปหมายถึงระยะถัดไปหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
หลังมิถุนาค่อยว่ากันนะ
ค่ะ
เพราะว่าโรงเรียนเขากำหนดว่า1
ค่ะ
กรกฎาคมถูกไหมที่ว่าเปิดเทอม
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะคุณหมอคะตอนนี้มีประเด็นเรื่องที่ชายหาดที่คนไปแออัดกันเยอะมากหรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าชื่อดังบางแห่งที่ไปจัดอีเวนต์แล้วคนไปกรี๊ดกรี๊ดกันอย่างเงี้ยพอเรามาคลายล็อกเฟสที่4มันจะยิ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่าคะและในทางการแพทย์จะมีคำแนะนำให้ควบคุมยังไงได้เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดซ้ำอีกค่ะ
จริงๆก็เป็นเรื่องที่ มันเกิดได้นะ
ค่ะ
เกิดได้ถ้าหากว่า ผู้เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยไม่ตระหนักนะ แล้วก็หรือไม่ตระหนักในเรื่องของ ความร่วมมือที่ควรให้กับ ภาครัฐภาคราชการนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนเปิดเนี่ยนะขอเปิดเนี่ยนะ คุยกันดีมากเลย
ค่ะ
นะ แต่ว่าพอเปิดแล้วเนี่ยคุณควบคุมตัวเองไม่ได้คุณควบคุม
ค่ะ
สถานการณ์ไม่ได้ แต่ถามว่าตรงนี้ถ้าคุณไม่ออกมาขอโทษไม่ออกมาแก้ไข นะ คุณมี <laughs> ก็จะอาจจะมีสิทธิ์ก็ได้ที่จะถูกทางการทางราชการเนี่ยปิดเป็นชั่วคราวก็ยังได้เพราะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความปลอดภัยของทุกคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปตรงนี้ต้องบอกว่าเจ้าของกิจการท่านต้องให้ความร่วมมือตามที่ตกลงกันไว้ ขณะเดียวกันประชาชนต้องการ์ดไม่ตกครับ
ค่ะ
ไปใช้บริการเนี่ยจะต้อง ใส่หน้ากากอนามัยต้องเว้นระยะห่างต้องล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าที่ชุมชนเนี่ยนะครับ คนหนาแน่นเนี่ยนะครับ ท่านเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะครับไม่ใช่ไปเบียดเสียด นะฮะซึ่งเบียดเสียดอยู่เนี่ยไม่ว่าจะหาดชายหาดหรือจะเป็น
ค่ะค่ะค่ะ
event hall อะไรเงี้ยนะซึ่ง
ค่ะ
มันอันตรายมันเสี่ยงมันอันตรายครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนะคะ
ครับผมครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอไล่เลียงให้ฟังในหลายประเด็นนะคะอย่างกลุ่มคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็มาอยู่ในสถานที่กักตัวบางกลุ่มไม่แสดงอาการค่ะกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าจะมีการเข้าสู่ระบบของสาธารณสุขนะคะพอครบ14วันแล้วตรวจหาเชื้อซ้ำเขาไม่มีเชื้อก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้แต่ที่น่าห่วงก็คือกลุ่มที่ไม่แสดงอาการแต่ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ในชุมชนนี่แหละค่ะเราไม่มีทางทราบเลยว่าใครติดเชื้อบ้างไม่ติดเชื้อบ้างนะคะกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงแล้วอาจจะเชื่อมโยงไปถึงการคลายล็อกในเฟสที่4ด้วยซึ่งเป็นกิจกรรมและกิจการที่อยู่ในกลุ่มสีเหลืองไปทางสีแดงอย่างคุณหมอเปรียบเทียบให้เห็นภาพโรงเรียนกับสถานบันเทิงเนี่ยมีความเสี่ยงพอๆกันแต่ก็ต้องเลือกโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญเด็กๆต้องไปโรงเรียนกันมันจะชะงักชะงันไปมากกว่านี้ไม่ได้นะคะแล้วก็เรื่องที่ปัญหาเกิดขึ้นกับชายหาดบางแสนหรือห้างสรรพสินค้าที่คุณไปจัดอีเวนต์ทั้งๆที่คุณหมอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะเปิดคุยกันอย่างดีเลยแต่ทำไมถึงไม่ให้ความร่วมมือตามที่ตกลงกันไว้นี่เป็นโจทย์ใหญ่นะคะที่ต้องถามกลับไปยังบรรดาผู้ประกอบการนั่นแหละว่า ทำไมคุณถึงไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคของภาครัฐ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยโอกาสที่จะต้องกลับมาปิดใหม่เนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่คือภาพรวมนะคะ ทั้งหมดในช่วงนี้หมดเวลาแล้วกับจับประเด็นข่าวร้อนนะคะ เราจะลากันไปพร้อมกับภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่หุ่นยนต์หลายรูปแบบเข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์นะคะ แล้วก็จะเข้ามาช่วยรักษาระยะห่างทางสังคมด้วย สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชม